ช่วงนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ถ้าหากศิลปินไทยค่ะ Linecensor ไม่ก้าวสู่โลก NFT Art ก็คงไม่มีตัวเลขหลายล้านจากค่าเงินดิจิทัลกว่า 100 Ethereum มาบ่งชี้ความสำเร็จนะคะ แต่ว่าตัวเขาค่ะไม่เคยทิ้งงานจิตรกรรมเลย เป็นศิลปะทั้งสองแบบที่ทำไปพร้อมกันได้ในโลก 2 ใบของตัวเองนะคะ เพราะมองว่าความสำเร็จในโลกยุคใหม่อาจจะเป็นสิ่งที่มาไวไปไวก็ได้ ติดตามเรื่องนี้จากคุณกนิษฐาดีมีในแลโลกศิลปะค่ะ
สารพัด NFT ชื่อดังทั้งไทยและเทศ ยำรวมบนหัวตัวการ์ตูนตาโต สไตล์ Linecensor เกียรติอนันต์ เอี่ยมจันทร์ ถูกประมูลล่าสุดไปที่ 1,700,000 บาท เป็น new high ของศิลปิน สะท้อนกระแสความต้องการ ซึ่งพามูลค่างานขยับขึ้นไปอีก ผลงานบิตบอยเนื้อหาอัปเดตถึงศิลปะและการลงทุนแบบคริปโตเคอเรนซีปล่อยออกไปทั้งเวอร์ชันสีอะคริลิกบนผ้าลินิน และ digital art เพราะ Linecensor ไม่เคยทิ้งงานจิตรกรรม แม้จะสร้างชื่อในวงการ NFT Art มาครบ 1 ปีเต็ม นับจากต้นปี 2564 ทำเงินกว่า 100 Ethereum ซึ่งมูลค่าเคยสูงร่วม 10 ล้านบาท และเป็นที่ต้องการตัวในเวทีประมูล แต่นี่คือความสำเร็จที่เร็วไปหรือเปล่า คือคำถามที่ทบทวนเสมอ
เรื่องราคาที่มันอาจจะสูงเร็วไปหรือว่าการขยับคือบางทีรู้สึกว่าเอ้ยมันจะผิดไปไหมคือเราต้องทำการบ้านกับตัวเองตลอดแต่ว่าก็สุดท้ายแล้วสรุปก็ทำงานต่อมันก็จะมีคำบอกว่ามันอาจจะมีตลาดคริปโตอาจจะแบบอาจจะวายเป็นฟองสบู่อะไรต่างๆใช่ไหมก็มันก็จะมีเรื่องนี้มันสูงเร็วมันอาจจะลงเร็วนะอะไรพวกนี้กลับไปดูงานว่าอาชีพเราคืออะไรว่าอ๋อเราทำ painting โฟกัส painting เลยต่อแล้วเราก็สมมติว่าเราไม่ได้ทำคริปโตเราก็วาดรูปแต่ถ้าคริปโตมันเจริญรุ่งเรืองเราก็เอาสมองเอาความคิดไปพัฒนาต่อยอดอีกแบบหนึ่งในการที่จะเดินเส้นทางคริปโตต่อแล้วเราก็ เดินทาง painting ไปด้วยประคองกันไปแล้วก็มองระยะยาวว่าอีก5ปีคุณจะเป็นอะไรต่อ ครับอย่างพี่เองก็คือเป็น painting ต่อทำ painting จนตายอยู่แล้ว
พี่เกณน้อยทำไมไม่เอาแบบเนี้ยขาย NFT ตั้งแต่แรกไปเอาอันนู้นขายก่อนอะไรเงี้ย
ตอนนั้นยังไม่มีความรู้ครับเอา character ที่เรามีทำ 3D ก่อนให้เพื่อนช่วยทำ
ผลงานยุคกวาดรางวัลที่แปลงเป็นแอนิเมชัน 3D ในยุค NFT หรือผลงานทุนศิลป์พิรศรีชิ้นใหญ่ สร้างขึ้นที่สตูดิโอเชิงเขาที่ลพบุรี สถานที่ซึ่ง Linecensor ยังสนุกกับการวาดสดใส่ character มากมาย เป็นศิลปะแนว pop surrealist ประยุกต์จากจิตรกรรมไทย พัฒนามาไกลจากฝันวัยเด็กที่อยากเป็นนักเขียนการ์ตูน จนวันนี้อายุขึ้นเลข 4 โลก NFT ยังมีสิ่งใหม่ให้เรียนรู้ก่อนเป็นคนไทยคนแรกบนแพลตฟอร์ม SuperRare แหล่งรวมนักสะสมกระเป๋าหนัก ผ่านด่านมาแล้วทั้งการเริ่มใช้ Twitter ทำตลาด สร้าง connection กับต่างชาติ สำคัญคือมีเป้าหมายให้พุ่งชน
คือเราเห็นศิลปินต่างประเทศอ่ะมันก็อย่างที่บอกทำไมขายสูงเป็นแสนเหรียญได้อะไรเงี้ยทำไมเราทำไม่ได้เราก็พยายามคุยกับฝรั่งทุกวันแต่ก่อนคุยทุกวันคนนู้นคนนี้ต่อรองบ้างอะไรบ้างที่มันยากก็คือเหมือนกับ จากหนึ่งคนที่เคยซื้อเราหนึ่งไปเนี่ย คนที่จะมาซื้อสี่เนี่ยอันนี้ยากแล้วทำไมเขาจะต้องมาซื้อสี่อะไรเงี้ยมันก็ต้อง อย่างพี่เองก็เอาอาจจะ เลือกงานที่ดีที่สุดแล้วมันอาจจะเป็นสเกลใหญ่หน่อยให้เขาดูว่านี่นะผมให้คุณพิเศษหรือว่าทำไมถึง ขายไปที่8 Ethereum ได้ก็เพราะว่าขายพร้อมงานจริงสมมติอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีจุดเปลี่ยนที่ทำให้คนรู้สึกว่ายอมจ่ายแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เดินต่อในคุณภาพแบบนี้เราก็จะต้องทำสิ่งอื่นที่คนคาดไม่ถึงอีกในการที่จะพัฒนาตัวเอง
งานในเวลานี้ของ Linecensor คือการพัฒนาคอลเลกชันใหม่ หวังเน้นการสร้าง community มากกว่าที่เคย คาดว่าคลอดในปีนี้ หากไปได้สวยก็อาจเป็นปีทองปีที่ 2 บนโลก NFT ของเกียรติอนันต์เอี่ยมจันทร์กริษฐาดีมี ไทย PBS รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามข่าวค่ำมิติใหม่ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะ
จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจครับ